ครับพบกันประจำสัปดาห์กับรายการคู่หู Geek ครับ ผมเอกครับ
ผมพัดครับ
ครับ คุณพัดรู้ไหมครับ
รู้อะไรครับ
<laughs> ว่าหมอกกับควันต่างกันยังไง
รู้ดิ
รู้ได้ไงครับ
ก็ถ้าเกิดหมอกเนี่ย มันจะไม่แสบตาแต่ถ้าควันเนี่ยจะแสบตา
อืม โอ้โหในเพลงพี่เบิร์ดเลย <laughs> ครับผม
ผมไม่ได้พูดถึงเพลงพี่เบิร์ดผมพูดเรื่องจริง
อ๋อ
ครับ
ครับผม ผมเนี่ยไม่ต้องแสบตาหรือไม่แสบตา
อืม
วันนี้เราจะมารีวิวสิ่งที่ใช้แยกแยะระหว่างหมอกและควันครับ
เจ
โอ้โห
ขนาดนั้นเลย
ตัวนี้คือ PM 2.5 มิเตอร์
อืม
Portable
ครับ
ก็คือพกพาได้
ของยี่ห้อ
Xiaomi
อืม
ในนี้เขาเรียกว่า SmartMi นั่นเอง
ครับ
อ่ะ ก็ คุณพัด
ครับพาทัวร์ใช่ไหมครับ
พาทัวร์หน่อย
หน้าตาเป็นประมาณนี้เทียบกับฝ่ามือได้เนี่ย
ครับ
ขนาดหมอมือนะ
โอ้
portable พกพานะสีขาว
เยี่ยม เออ
วัสดุก็ผมว่าก็ใช้ได้อยู่นะ
อืม
เป็นพลาสติกที่แบบไม่ได้เป็นผิวด้านอ่ะ
อืม
ไม่ค่อยเป็นรอยนิ้วมืออะไรง่ายอะไรเงี้ย
คืออย่างแรกเนี่ยคือก่อนที่ไปรายละเอียดเนี่ย
ครับ อืม
ผมรู้สึกว่าผมเห็นรูปอะ
อืม
รู้สึกมันตัวใหญ่กว่านี้
ไปถึงรูปในเน็ต
รูปในเน็ตแล้วเวลาจะซื้อไอ้รูปเป็นกล่องหรืออะไรเงี้ย
จนจะซื้อมาล่ะ ครับ
ดูเอ้ยเหมือนใหญ่กว่านี้ แต่พอซื้อมาเฮ้ย ดีจริงๆแล้วชอบเล็กๆ
อืม พกง่ายดี
ใช่อะไรเงี้ย
อ่า
ก็ก่อนไปเทียบอย่างอื่น เทียบกับแบงค์พันเลยแล้วกัน
เห็นไหมแบงค์พันพับครึ่งนะ
ครับผม
อ่า
ก็ขนาดเนี่ย ความยาวเนี่ยเท่ากับแบงค์พันพับครึ่งเลยแต่ความกว้างอาจจะแบบกว้าง
อืม เคยแบงค์พันกว้างกว่าอีก
แบงค์พันกว้างกว่าอะไรเงี้ย
เออแต่ถ้าความหนาเนี่ยไม่ต้องเทียบ
ครับผมประมาณนั้น <laughs> เทียบกับแบงค์คุณ
ไม่มันนี่ต้องมีประมาณล้านหนึ่งอ่ะ
โอ้โห
หรือเป็นแสนอ่ะอาจจะหนาแล้วเนี่ย
ครับผม
โอเคเทียบเสร็จแล้ว
อ่ะเฮ้ยแบงค์พันผม
ฮะเฮ้ยเดี๋ยวผมไปเช็ดโควิดให้เช็ดแอลกอฮอล์ให้
เหรอ
เออ ฝากไว้นี่แหละ
คืนด้วยนะ
<laughs> อ่ะมาดูกันก่อน
ครับ
นี่คือด้านบนนะ
ครับ
มีเป็นช่องๆนี่คือเป็นช่องเสียบชาร์จ
ครับ
เป็นไมโคร USB
ครับ
มีตัวอักษรยี่ห้อของเขาอะอะไร SmartMi
SmartMi ครับ
พลิกมานี่คือด้านหน้าเรียกว่าด้านหน้าแล้วกันนะ
อืม
ก็เป็นหน้าจอเป็น
OLED เลยนะ
OLED เหรอ
จ้ะ
เป็นสีดำ
อืม
คือไอ้พลาสติกตัวนี้เป็นสีดำแต่จอเป็นสีขาว
ครับ
ตัวอักษรเป็นสีขาว
อืม
แล้วก็มีคำว่า PM 2.5
ตัวนี้เป็น
แล้วจะมีแถบ indicator อยู่ ตรงนี้เป็นสีเขียว
อ่า
คือถ้าค่าเป็นสีเขียวคือปลอดภัยนั่นเอง
ครับ
ประมาณนั้น
แล้วก็จะมีเป็นแยกเป็นสีส้มเป็นสีแดง
ใช่ไหมฮะ
ครับ
คือสีส้มก็แบบกลางๆใช่ไหมสีแดงคืออันตราย
ใช่ ครับ
ประมาณนั้นแล้วก็มีปุ่มอยู่หนึ่งปุ่มถ้วน
อืม
ผมสาธิตการใช้งานไปเลยแล้วกัน
จ้ะ
ก็คือถ้าปิดอยู่คือกดค้างอะปิด
อืม
วิธีเปิดก็กดหนึ่งที มันก็จะสตาร์ทเครื่องเปิด
เปิด ครับ
ใช่ไหม ก็เปิดแล้วก็กดไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนความสว่างหน้าจอได้อันนี้ระดับหนึ่ง
อืม อืม
คือมืดสุด ระดับกลาง
ครับ
ระดับสูงสุดมีอยู่3ระดับความสว่างแค่นั้นเอง
ครับ แค่นั้น
เนี่ยมืด กลางสว่างนะอันนี้ด้านหน้า
จ้ะ อืม
ด้านหลังเป็นตะแกรงช่องๆเนี่ยก็เป็นช่องให้อากาศไหลเข้าอ่ะ
เพื่อเอาไปวัด
เพื่อเอาอากาศไปวัด ไอ้ ความ PM ของมันน่ะ
อืม
วัดปริมาณฝุ่นของมันน่ะ
แค่นั้น
แค่นั้นเอง
จบ
คือใช้ง่ายๆแค่นี้แหละ
อืม
แบตหมดก็ชาร์จ
จ้ะ
ชาร์จเต็มก็เอามาใช้
จ้ะ
จะใช้ก็กดเปิดหนึ่งทีแล้วก็วัด ลูกผมยังใช้เป็นเลย
แค่นั้นเลย เออ
ทุกวันนี้บอกน้ำอุ่นจะออกจากบ้านเนี่ย
ครับ
กดก่อนกดปุ๊บป๊าเล่นได้
สีเขียวอะไรเงี้ย
กูภาวนาอย่างนี้ฝุ่นเยอะกูจะได้ไม่ต้องออกไปเล่น เหนื่อยแล้วกันเล่นกับลูกทุกวันเนี่ยป๊าเล่นได้สีเขียว
<laughs> ครับผม
ก็ไปเล่นกับลูกได้อะไรเงี้ย
อ๋อ
คือบางทีเราใช้แอป เคยเห็นในแอป Air อะไรนะ
อ่า
Air Visual อ่ะ
อ่า
บางทีมันบางเคยเถียงกับแฟนนะ
ครับตรงหรือเปล่า
ออกไม่ได้ เฮ้ย
อ่า
แอปมันบอกฝุ่นเยอะ
ครับ
แอปมันวัดจากที่ไหนฮะ
อืมจ้ะ
มันไม่ได้วัดหน้าบ้านเราเนี่ย
ใช่
อันเนี้ยวัดที่ที่เราอยู่
พาทัวร์คุณพัด
ครับ ก็เนี่ยพาทัวร์แล้วสถานีก็ใช้งานไปด้วย
<laughs>
ประมาณนี้แล้วกัน
ครับผม
ครับ
มารีวิวกันหน่อย
อืม
คือก่อนหน้าเนี่ย
ครับ
ที่อันนี้เล่าก่อนนิดนึงว่าทำไมผมซื้อตัวนี้อะไรเงี้ยก่อนหน้าที่จะซื้อตัวเนี้ยก็คิดแล้วคิดอีกว่ามันต้องซื้อต้องใช้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เพราะว่า ถ้าใครเคยดูเราเนี่ย
อืม
เราเคยรีวิวไอ้ตัวไอ้ Xiaomi Air Purifier
เครื่องฟอกอากาศ
เครื่องฟอกอากาศของ Xiaomi อะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งมันก็มีมิเตอร์ไอ้ตัวนี้อยู่แล้ววัดอยู่แล้วก็คือมันฟอกอากาศไปด้วยแล้วมันก็บอกด้วยว่าเฮ้ยค่ามันเท่าไหร่
ครับ เออ
มันก็รู้ค่าอยู่แล้วนี่แต่มันนั้นในห้องอะไร
อันนั้นมันในห้องไง มึงจะแบกเครื่องฟอกไปหน้าบ้านไง
ก็ใช่ไงแต่คือมันก็เอาไอ้ที่เราอยู่ที่เรามีเครื่องฟอกก็เห็นอยู่แล้วว่ามันเท่าไหร่
เออ ครับ
มันจะเป็นไหม
เออ
และอีกอย่างหนึ่งที่คุณพัดพูดไปแล้วคือว่าจริงๆแล้วอ่ะมันก็จะมีแอปพวก Air Visual
ใช่ๆ
ที่แบบ ถึง
เช็คได้
คือเช็คได้ว่าถึงแม้เนี่ย
คร่าวๆ อืม
ว่ามันจะไม่ได้อยู่ที่เราอยู่เป๊ะๆแต่ว่าใกล้ๆตัวเราอะค่ามันประมาณเท่าไหร่
อืม ครับ
แต่ว่า มันไม่ใช่ที่ที่เราอยู่จริงๆเนี่ย
จริงใช่
ใช่ไหมมันไม่ใช่แล้ว
ใช่
Air Visual มันคือ outdoor นี่มันไม่ใช่ indoor ที่เราอยู่จริงๆนี่
ถูกต้อง ใช่
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้อันเนี้ยมันมีประโยชน์มากจริงๆว่าไอ้ที่ที่เราอยู่จริงๆไอ้ที่
ๆ อืม
indoor ที่เราอยู่จริงๆอะ
ครับ
ค่ามันคือเท่าไหร่จริง
แล้วมันประโยชน์จริงๆ เพราะอะไร เพราะ PM 2.5 นี่ก็อันตรายมากอย่างที่เราเคยพูด
ใช่
ในคลิปนั้นน่ะ
อืม
และยุคนี้ยังจะมีเชื้อโรคอยู่โควิดอีก แต่ตอนนี้มันวัดโควิดไม่ได้นะ
ใช่ ครับ
แต่อย่างน้อยกูก็คือ กูรอดจากฝุ่นก่อนแล้วกัน
<laughs>
คือโควิดนี่กูก็พยายามเต็มที่แล้วล่ะ
ใช่
เออ ประมาณนั้นน่ะ
อายกตัวอย่างสถานที่ที่แบบเฉพาะจริงๆที่แบบอย่างไอเครื่องกรองอากาศมันก็ไม่อยู่อะไรเงี้ยไอ
ครับ อืม เออ
Air Visual มันก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นยกตัวอย่างเช่นในรถ
เออ อา
สำหรับผมนะ
ครับ
ก็คือรถผมอะคือรถเก่าแล้ว10
เออ
กว่าปี
ครับ
เวลาผมเข้าไปอยู่ในรถอะ
ครับ
ผมแล้วฝุ่นแล้วแอร์แบบข้างนอกมันฝุ่นเยอะอยู่ผมก็ว่าเอ๊ะ
เออ หน่อย หน่อยแล้ว
นอยว่าเฮ้ย
เฮ้ย กูอยู่ในรถนี่
รถ ปกติถ้ารถดีๆรถใหม่ๆยางมันก็จะซีลแน่นไง
เออ เออ
เราก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเฮ้ยอากาศข้างนอกไอ้ฝุ่นข้างนอกไม่น่าเข้ามาหรอกใช่ไหม
ครับ
แต่รถผมเก่าแล้วไง
ครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าเฮ้ย มันจะเข้ามาไหมวะอะไรเงี้ย
ไม่มั่นใจไม่มั่นใจ
พอมีอันนี้แบบปุ๊บ
จะกลั้นหายใจขับก็ไม่ได้
ไม่ได้ตายเดี๋ยววะ
<laughs>
จะกันในสักกี่นาที
ครับ
ไม่ใช่กี่นาทีกี่วินาทีดีกว่า
<chuckles>
แต่พอมีอันนี้เปิดอยู่ในรถปุ๊บ
ครับ ครับ เออ
รู้เลยว่าเอ้ย
กูควรออกจากนอกรถ นอกรถ ไม่ใช่
ไม่ใช่ <laughs> โอ้หนักกว่าข้างนอกอีกอ่ะ
<chuckles> ครับ
ไม่ใช่ว่ามาสที่เราใส่อยู่อะไรเงี้ยถอดออกได้อะไรเงี้ยหรือว่าเฮ้ยมันแย่เท่ากับข้างนอกจริงๆนะเราก็อาจจะแบบไปใส่เครื่องกรองอากาศ
เออ อ๋อ ครับ เออไปซื้อเครื่องฟอกอากาศในรถมาใส่เสีย
ที่เราเคยรีวิว ใช่เครื่องฟอกอากาศในรถ
เออ
Xiaomi เหมือนกันที่เราเคยรีวิวไปดูได้
ครับโอ้โฮ นั่นคลิปแรก ๆ เลยนะ
ใช่ใช่ไปดูว่าจะแบบหน้าแบบอ่อนๆหน่อย
เห่อ ๆ หน่อย เอ๋อ ๆ หน่อย
เออครับผม
ครับ
อะไรประมาณนั้นก็ยกอย่างอย่างแรกคืออย่างในรถอย่างนั้นอย่างที่สอง
อืม ในรถอา ครับ
ในห้าง
อา เออ เป็นอะไรที่น่าสงสัยมากเหมือนกัน
ในร้านอาหารหรือในร้านกาแฟอะไรเงี้ย
เออๆ ครับ
ที่เขาเปิดแอร์นะ
ครับ
แต่แบบ
ไม่มั่นใจว่ะ
เฮ้ยแต่แอร์เนี่ยคือมันไม่ใช่ฟิลเตอร์นะ
เออ ใช่ไม่ใช่เครื่องฟอกเออ
คือเย็นเย็นนี่มันไม่ได้หมายความว่าสะอาดนะ
เออ ใช่ๆ
แล้วคือร้านอาหารบางที่หรือว่า
ห้างเหรอ?
ห้างบางที่อ่ะเขาเปิดประตูทิ้งไว้อ่ะ
ครับ อ๋อ ใช่ๆ
เขาเปิดประตูแบบกว้างแล้วคนจะได้เดินเข้าเดินออกง่ายๆใช่ป่ะ
หรือแม้กระทั่ง คือห้างก็คนเข้าออกตลอดเวลา บางทีก็อากาศข้างนอกก็เข้ามาไง
ใช่
เราก็ไม่รู้ใช่ไหม
แล้วคุณนั่งอยู่กลางห้างเฮ้ย
เออ
ก็มันไกลจากประตูนี่หว่า
เออ นอยอีก
เออแล้วมัน
ปสด. แล้วมึง ปสด. แล้วเนี่ย
<laughs> เฮ้ยมันเป็นจริงๆเลย
เออ <chuckles>
แล้วมันแล้วสมมติผมนั่งอยู่ร้านกาแฟเงี้ย
เออ
เฮ้ยเรามาถอดหน้ากากดีไหมหรืออะไรเงี้ย
ไม่ได้ โควิด
อ๋อเหรอ
<chuckles>
คือ point
พ็อยนต์คือฝุ่นฝุ่น
ของฝุ่นก็คือพอคุณมีเนี่ย
อืม
คุณอยู่ในห้างร้านกาแฟหรือร้านอาหารที่คุณไม่แน่ใจว่าให้มันสะอาด
อืม หยิบขึ้นมาครับ
หยิบขึ้นมากดปุ๊บกดดู
แป๊บเดียวรู้เลย
อ๋อถอดได้เอ๊ะมันก็โอเคอยู่อะไรเงี้ยเอ้ยมันยัง25อยู่หรืออะไรเงี้ยก็จัดการไปใช้ได้อะไรเงี้ย
เขียว เออเขียวหรือเปล่า เออๆ ครับ
ครับ นอกจากนั้น
อืม
อย่างในบ้านเราเองเนี่ย
อืม
ในบ้านเราเองเนี่ย
ครับ
คือมันจะมีแบบ
ขำมากอันเนี้ย อา ๆเล่าต่อ
ในห้องหลายๆห้องอะไรเงี้ย
ครับ
มีสมมติเรามีเครื่องกรองอากาศสักห้องหนึ่ง
ครับ
ห้องนั้นอาจจะปลอดภัยเราก็เห็นค่าอยู่อะไรเงี้ยแต่ถ้าห้องอื่นที่ไม่มีล่ะ
ครับ ไม่ได้มีทุกห้องนี่หว่า
เออ
ติดทุกห้องก็รวยเลยสิ
กูไม่ได้ซื้อ
รวยหรือจนวะเนี่ย
เออ
เออ
ไม่ได้ซื้อมาทุกใส่ทุกห้องได้นี่หว่าแต่ถ้ามีอันเนี้ย
เออ ครับ
เราก็จะเดินไปที่ห้องต่างๆได้แล้วก็ไปวัด
อืมไปเช็กได้
ยกเว้นคุณอย่าแบกไอ้ที่กรองอากาศไปวางไว้ทุกห้องหรอก
เออ เออก็เรื่องของคุณแล้วล่ะ
อันนั้นก็จะเหนื่อยไปนิดนึงแต่ว่าคือมีอันเนี้ยแล้วก็เดินไปวัดในแต่ละห้องก็สามารถดูได้ว่าห้องนั้นเนี่ยมันปลอดภัยหรือเปล่าจำเป็นต้องใช้ Air Purifier หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อันนี้ฮามากมีวันหนึ่ง
ครับผม
ผมลงมากินข้าวเนี่ย ลงตื่นมาปุ๊บกดเล่นในบ้านเนี่ย
เออ อ่า
28 29 30 โอ้โฮ นี่ในบ้านยัง 30 เลยเว้ย
เออ
บอกอากงอาม่า เฮ้ย วันนี้ข้างนอกฝุ่นเยอะ
ครับ
ผมก็เลยอยากรู้ว่ามันเท่าไหร่กันแน่ เดินมาหน้าบ้านวัด 18
<laughs> ทำไม
ทำไมบ้านกู 30 วะ
ทำไมข้างในเยอะ
สงสัยว่าเขาเพิ่งจะปักธูปหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ อันนี้เดาเอา
อ๋อ ทูบเป็นฝุ่นเหมือนกันใช่
เป็น เดาเอา เดาเอา เพราะบางทีคนแก่เขาไหว้จงไหว้เจ้า
อ่า
อะไรเงี้ย
เป็นไงก็
แต่ผมไม่ได้กลิ่นธูปนะแต่ผมไม่รู้ว่าวันนั้น
เหรอ
เกิดอะไรขึ้นอะบ้านผมอะฮามากเลยอะ
ครับ
เออประมาณนั้น
แต่อีกอย่างหนึ่งอ่ะที่พอมันใช้อย่างที่คุณพัดบอกคือพอมันใช้วัดในบ้าน
ครับ ครับ ง่ายๆเออ
เราได้แล้วเนี่ย คือเราสามารถวัดได้นะว่าไอ้ห้องที่เราอยู่เนี่ยไอ้กระจกที่เราปิดอ่ะมันซีลดีแค่ไหนโดยเฉพาะพวกไอ้กระจกอลูมิเนียมอ่ะบานเลื่อนอ่ะ
อา ครับ อ๋อ เออเออๆใช่ๆๆ
จริงๆมันซีลไม่ดีนะ ไอ้ตรงช่องไอ้ช่องที่มันเลื่อนอ่ะจริงๆมันมีช่องอยู่เยอะนะ
แน่นอน
อะไรเงี้ยอย่างห้องผมเงี้ยถึงขนาดติดไอ้ตัว
ๆครับ
Air Purifier นะ
ครับ
เวลาข้างนอกเยอะๆอะไรเงี้ยสัก 100ข้างในอ่ะผมจะประมาณ20
อืม อืม
ซึ่งก็คือยังไม่ค่อยดีนะแต่คือน้อยกว่าข้างนอกเยอะแล้วใช่ป่ะ
ครับ
แต่พอผมแบบรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นน่ะ ผมก็แบบเฮ้ยกระจกอลูมิเนียมมันซีลไม่ดีก็ไปซื้อยางพอมีอันนี้เช็คอ่ะพอมีอันนี้เช็คว่าไอ้นี่มันเท่าไหร่เนี่ยก็ไปซื้อยางมาซีลไอ้ตัวประตู
เออ อ๋อ <chuckles> อ๋อให้มันแน่นหนาขึ้นอ๋อเหรอแล้วพอซีลแล้วเป็นไง
อลูมิเนียมให้มันแน่นขึ้น มากกว่าเดิมโอ้ไม่ใช่
มึงซื้อยางยี่ห้ออะไรวะ
<laughs> ลดลงดิ
ลดลงเหรอลดลงจริง
ก็ลดลง ลดลงจริง
โอ้ไม่น่าเชื่อแฮะ
ก็คือมันซีล กระจกได้ดีขึ้นซีลประตูได้ดีขึ้น
แค่ช่องเล็กๆที่อากาศรั่วไหลจากประตู
PM 2.5 ครับ
กระจกเนี่ยนะ
PM 2.5 ครับ
โอ้มันเล็กระดับแบบ
มันเล็กมากคือ
ระดับ 2.5นะ
คุณมีช่องนิดเดียวมันก็ค่าเยอะแล้วอะไรเงี้ยงั้นคุณต้องซีลให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยเพราะนั้นห้องไหนที่คุณไม่มี
เข้ามาไม่รู้กี่อันแล้ว
Air Purifier หรือไม่รู้ว่าให้มันกระจกซีลดีไม่ซีลไม่ดีคุณเอาตัวเนี้ยไปวัด
อืม อืม
คุณก็รู้ว่าเฮ้ยมันไม่ดีนะคุณก็จะได้ไปหาอะไรซีลเปลี่ยนกระจกหรืออะไรก็ว่าไป
ครับ maintenance เสีย maintenance เสีย
ใช่
ครับ
อันนั้นคือ use case ที่แบบเฮ้ยมันพอมันมีอันนี้จริงๆอ่ะมันสะดวกมันใช้จริงๆผมว่าแบบคุ้มค่าราคามากตัวนี้ราคาประมาณ
ครับ มันใช้ได้จริงๆอืม ไม่ถึงพันนะใช่ไหมเออ
700-800 ประมาณนั้น คุ้มค่าราคามาก
ก็รีบไปซื้อนะก่อนที่ PM มาเยอะๆเดี๋ยวขาดตลาดอีกนะ
ใช่
มีช่วงหนึ่งผมจะซื้อไม่ได้นะ
ใช่ใช่
เป็นเล่นไปเหอะครับ
นอกจากนั้น
เออ
คือ ค่าที่มันวัดเนี่ย
เออ
คือกิ๊กอย่างเราเนี่ย
เออ
ไม่ได้บอกว่าให้มันวัดได้แค่ได้หรือไม่ได้ค่าที่มันวัดอะถูกต้องแค่ไหน
ครับ แป๊บหนึ่งเอา1,000มึงคืนไป
โอ้โหนี่สะอาดแล้วเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวหาว่ากูโม้ เปล่าเราจริงๆกะจะแฮปนี่แหละ
ครับ
<chuckles> ครับ
อ่ะก็คือเครื่องวัดเนี่ยมัน
ครับ
accurate แค่ไหน
อืม
ค่าที่มันบอกเนี่ยว่ามัน25ว่ามัน 50มันถูกต้องแค่ไหน
เออ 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 รู้ได้ไง
ผมก็ไม่รู้
พูดซะดิบดีนึกว่ามีวิธีวัด
วิธีของผมผมมีวิธีอันนี้พูดเล่น
เออ น่ะ
ผมมีวิธีของผมในการที่จะบอกว่ามันโอ เคไม่โอเค
cross check cross check เหรอ
เอาอย่างหยาบๆก่อนเลย
ครับ
คือผมไปคีรีวงศ์นครศรีธรรมราช เป็นหมู่บ้านชื่อว่าหมู่บ้านคีรีวงศ์
อา อะฮะ
เขาเคลมว่าหมู่บ้านเนี้ย
เดี๋ยวนะ ครับอาๆต่อก่อนหมู่บ้านนี้
อากาศบริสุทธิ์ที่สุดในประเทศไทย
ในประเทศไทยอา
ก็ผมก็
ในโลกเลยไหมในประเทศไทยก็พอ
ในประเทศไทย <laughs> เขาเคลมผมก็ไปวัด ผมก็ไปที่นั่นแล้วก็ไปวัดก็ได้ค่านี่มันน้อยจริงๆประมาณ2
เออ เท่าไร 2 โอ้สุดยอดเลยว่ะ
อันนั้นคือวิธีการเปรียบเทียบว่าอากาศบริสุทธิ์มันก็โชว์น้อยไง
ก็คือใครซื้อนี่มาเนี่ยให้ไปหมู่บ้านนั้น
ใช่ ใช่
แล้วไปวัดดูถ้าไม่ได้มึงก็ไปเคลมเขาเลยนะ
อันนั้นคือน้อย
ว่ามึงวัด <laughs> ครับ
อันนั้นคือน้อย เสร็จแล้วอย่างวันที่แบบอย่างกรุงเทพเนี้ยวันที่อากาศแย่ๆ
ครับ อืม
ผมก็ วัด
วัด
ก็ได้หลักร้อยหลัก
PM นะ
PM 2.5
PM หลักร้อยนี่ค่าไอ้ดัชนีอากาศนี่น่าจะ
AQI
ร้อยกว่าแล้วเนี่ย
เยอะ
น่าจะเยอะกว่าร้อยเยอะอะ
ใช่ ก็คือค่าที่มันน้อยๆในที่เขาเคลมว่าอากาศบริสุทธิ์ในประเทศไทยมันก็น้อยจริงแล้วในวันที่
ก็น้อยจริง
PM เยอะ
อืม
ซึ่งเยอะก็คือเอาดูง่ายๆคือดูจากค่าแบบ AQI แอป
แอป
AQI ไอ
แอป Air Visual เนี่ย
Air Visual อะไรก็ได้
ม่วงมาเลยเออ
ขึ้นสูง ไอตัวนี้ก็ขึ้นสูงเหมือนกัน
เออ
เพราะนั้นก็คือเฮ้ยเอาหยาบๆหยาบๆบอกได้ถูกต้องว่าเยอะก็คือเยอะน้อยคือน้อย
อย่างน้อยมันก็ indicator เราได้ เออ
เอาแบบละเอียดหน่อย
ครับ
ให้ว่ามันถูกต้องหรือเปล่า
ครับ
ผมก็ง่ายๆไปวางเทียบกับตัว Air Purifier ผม Xiaomi
อื ม อย่างน้อยควรจะอ่านค่าเท่ากันนะหรือต่างกันนิดนึง
ต่างกันนิดเดียว
เออ
ก็ค่าเท่าที่ผมลองเล่นมาหลายๆรอบก็ประมาณบวกลบไม่เกิน 5ไม่เกิน5มิลลิกรัม
อืม
per ลูกบาศก์เมตร
เอออย่างน้อยก็เพี้ยนเท่ากันน่ะ
ฮะ
<laughs>
ก็เป็นไปได้
เออ
คือผมไม่รู้ว่าคือ
ไม่เป็นไปไม่ได้หรอกจะเพี้ยนเท่ากัน เออ
มัน calibrate มาเหมือนกันก็อาจจะเป็นไปได้มันเพี้ยนเหมือนกันอะไรเงี้ย
เออเออ เออเออ
แต่ก็คือผมไม่มีทางรู้ว่าค่า absolute จริงๆมันคือเท่าไหร่แต่นี่คือวิธีที่ผมเทียบว่ามัน
ใช่ใช่ใช่ ครับ
accurate ไม่ accurate อย่างไหน
ครับ
ยกเว้นผมจะไปซื้อมิเตอร์ราคาหลักหมื่นหลักพัน
อืม
หลักคงหลักพันคงไม่มี
ไม่รู้หลักอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
มาเทียบซึ่งผมคิดว่ามันไม่ make sense อะไรเงี้ยเท่านี้ผมคิดว่ามันก็ค่อนข้าง
อืม
accurate แล้ว
ก็ของราคา700-800ได้ขนาดนี้
ใช่แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
โอเคแล้ว ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็
ครับ
อยากจะย้ำกันนิดนึงเรื่องสุขภาพอะไรเงี้ยเรื่อง
อืม ครับ
PM 2.5 ก็ดูแลสุขภาพมาด้วย
อืม
ช่วงหน้าหนาวฝุ่นเยอะอะไรเงี้ยก็ทุกครั้งก่อนออกจากบ้านตื่นมาผมว่าอย่างน้อยก็ดูค่า PM 2.5 กันหน่อยว่าควรใส่หน้ากากหรือไม่ใส่หน้ากากกัน
ทุกวันนี้ใส่อยู่แล้วแหละ
ก็ไม่ทุกวันหรอก
โควิดโควิด
<laughs> แต่หน้ากากโควิดกับหน้ากาก PM 2.5 คนละอย่างอะนะคุณดูดีๆนะอะไรเงี้ย
ก็ได้กับ PM มันไม่เหมือนกันใช่ ใช่ ใช่ใช่
ควรจะใส่หน้ากาก
อืมอืม
แล้วก็ย้ำอีกนิดหนึ่งคือไม่ควรจะออกกำลังกายนะไม่ควรจะไปวิ่งหรืออะไรข้างนอก
โอ้ <tsk> อันนี้นี่สุดยอดเลย
เพราะพอยิ่งวิ่งคุณยิ่งสูดพวกนี้เข้าไปเยอะ
สุดยอดมากวันนั้นผมยังไม่ต้องใช้เครื่องนี้หรอก
ครับ
เปิดประตูบ้านมานี่หมอกลงแล้วเนี่ย ไม่ใช่หมอกหรอกครับเปิดแอปมาโอ้โหล่อไปเกือบ200
ใช่ไหม
อากงอาม่าแถวหมู่บ้านผมวิ่งกันเฉย ผมไม่รู้ไปเตือนเขายังไง
ใช่คือถ้าเจอคนแบบนั้นเลยก็เตือนเขานิดนึงแนะนำนิดนึงหรือว่าก็เนี่ย
อะไรประมาณเนี้ย อืม เปิดให้ดู
แจ้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> ครับ
ไปก่อนก็ฝากดูแลสุขภาพกันไปด้วย
ครับลากันไปก่อนกับรายการคู่หูคู่Geek ครับชอบกดไลค์
กิ๊กครับ ใช่กดแชร์
แต่ที่แน่ๆ
อย่าลืม subscribe ครับ
กดกระดิ่งด้วยครับ
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ